ครับ <coughs> ก็ขอสวัสดีพี่น้อง เอ่อ เอฟ ซี ที่ติดตามช่อง YouTube ของผม โมงกว่าๆของมื้อนี้ก็ บ่ทันออกไปไส มาไสดอก อยู่ บ้านไร่นาเรา นะครับย่างเลาะเบิ่ง ต้นไม้ต้นไหล ถ้ามันบ่มีความชื้นเฮาก็ ให้ให้น้ำมัน มื้อนี้ฟ้าก็เป็นหนึ่งครึ้มคือเอากับมื้อวานนี่พี่น้องแต่ว่า ที่ตกบ่ตกดอก ผมก็อยู่ใน บริเวณ หน้าผมนี่แหละบ่ได้ไปทางใดดอก สวยๆอากาศก็บ่ซ้ำหนาวพอดี ครับ มื้อนี้ก็เช้ามื้อนี้ก็มานั่งเล่นอยู่ห่มผ้า เผา บางคนก็ว่า พอขายแล้ว บัดผมผู้ปลูกผมก็ บ่ทันได้มีประสบการณ์อะไรผมได้ พาเบิ่งเมื่อวานนี่ก็ บ่บ่ทันได้มี นวลหลายยังสิไล่ก็พอได้มีนวลเป็นพอเป็นหนังหมูให้แน่เนาะ <laughs> คาดว่าอีกเดือนกว่าแล้ว นะครับ มันก็เป็นเป็นเป็นอยู่ตลอดทั้งพี่น้องเห็นอยู่ด้านหลังเป็นแต่เริ่มแรกขึ้นไปเลยทุกทุกกาบ ทุกก้าน มันก็มีแสงหน่อยหรือว่าจันทร์มันดีพอรอบแรกใช่ไหม เออผม ทำความสะอาดหมู่บ้านนี่ แต่ละต้นนี่เดี๋ยวนี้เริ่มแล้ว เริ่มสิแท่งจันทร์ผมออกไปแว่หรือว่าเอิมบ้านเขาเอิ้น ทลายหรือว่าแซง แซงมะพร้าว เนาะพี่น้องแซงมะพร้าว ช่วงนี้เอามาจากตลาดนัด สนามกีฬา บ้านยังคำเขานี่แหละ สองปีขึ้นหลังพี่น้อง สองปีขึ้นหลังปีสองพัน สิบเก้า นะครับมันก็สองสามปีครับว่าปีโควิดเข้ามาแรกๆซะเถอะ นะครับผม <laughs> ออกมาอยู่ทงไห้ทงหน้าหนีโควิดแต่ก็ ปฏิรูปผืนหน้าให้เป็นไร่นาสวนผสม ศูนย์การศึกษาโรงเรียนกับมา เอ่อ เปิดศูนย์เรียนรู้แห่งใหม่อยู่นี่ละสองมือ เขาจะว่าบ่อยากไปดอกบองที่ข้าเจ้าประสบผลสำเร็จแล้วมา มา มาเอาหม่องนับหนึ่งไหม <laughs> มา มาเอาจากผมนี่แหละมาเรียนรู้จากศูนย์เรียนรู้หมองนี้กศนหรือว่าศูนย์การศึกษานอกโรงเรียน ตำบลนาคำเฮา ลูกๆหลานๆที่เรียน การศึกษาโรงเรียนกันมาศึกษาเรียนรู้วิธี ตอนจริงภาพจริง ต้นมะนาว ต่างๆตอนนั้นมะพร้าวมันเพิ่งจะปลูกมันจะปลูกมันต่อ น้ำคันหน้านี่ โอ้ยแต่ตามคันหน้าธรรมดาเนาะบ่เฮ็ดคันหน้ามาตรฐานสากลคือตอนนี้ตอนนี้รถสิบล้อแล่นได้บ่เรียนในคันหน้า หน้าผมนี่ผมเฮ็ดแค่ตรงผมนั่งอยู่เดี๋ยวต้นนาผมเดียวที่เป็นสายใหญ่ดิ สายใหญ่กว้างหาสามสิบเมตรยาวห้าสิบเมตรเลิกเจ็ดเมตรพุ่นพี่น้องเดี๋ยวอันแน่ก็จะได้อยู่ห้าเมตรนี่ล่ะ <laughs> ธรรมดานอนพังมานั่น บักเผาผูไว้รอบๆสาก็กำลังเริ่มสิออกกัน บ่แม่นสร้างมางวดเดียวคือ อยู่บ้านสวนวัชรพลทั้งผู้เม่งว่านี้อยู่พี่น้อง แบบที่ว่าเออสิบห้ามื้อมีนัด อยู่สนามกีฬาหรือว่าเดินศาลาบ้านนะครับนี่ จังค่อยไปจอบเบิ่งว่าซุ่มมาขายต้นไม้ต้นไรเขาเจ้าเอาต้นบักพร้าวมานำบ่ มันบ่แม่นปลูกที่ได้มื้อเดียวแบบนั้น เจ้าว่าเขาติตัวขายเขาคือเขาติ แบบใดเขากับพ่อค้าเนาะ เชื่อบ่ บ่ใครได้เดี๋ยวพ่อค้ามื้อนี้ผม ผมบ่ย่างเลาะดอกมื้อนี้นั่ง นั่งเว้าให้พี่ให้น้องฟังไว้นั่นล่ะ <laughs> ว่าเป็นมา ผมเอามา <coughs> ปลูกอยู่นี่ที่ทุ่งนาบ้านไร่นาเล่านี่หลังหมู่ที่สามน้ำประปาเนี่ย ประมาณร้อยต้นพี่น้องปีนั้นมันแรงเนาะ ปีนั้นล่ะปีแรงๆล่ะผมเริ่มปลูกพี่น้อง ปีบั่นนะครับบ่ได้เข้าน่ะ มีอยู่นี่ได้ ได้ถ้าผมผู้เดียวร้อยสิบห้าปิด เพราะได้เขาปลูกขึ้น แต่ว่าก็ต้องใส่น้ำประปาหมู่สิบสามเบิดเงินประมาณ ห่วยบ่แม่นเกือบหมื่นพุ่นดิ ใส่น้ำประปาหดเข่าพี่น้องปีนั้นผมลง เอ่อ ยูทูบ ไปอยู่ตัวสมัยนี้คนเบิ่งรถเปิดเข้าไปช่องของผมนี่ ณรงค์เทพรังสฤษฎิ์ช่อง ยูทูบ ไปเห็นเบิดโอ้ประมาณประมาณสองร้อยกว่า เอ่อ คลิปที่ผมลงวิดีโอคลิปที่ผมลง นะครับผมที่ประเมินไปปานนั้นเด้ เอ่อจาก หน้าที่ว่างเปล่า พ่อผม เอ่อ ไม่ วางแผนไม่ ตามรอยพ่อแบบพอเพียงเนี่ย โอ้มันได้ผลเนี่ยพี่น้อง ว่ามันว่าคิดสิคิดเราเฮ็ดด้วยคิดเราทำนั้น แนวแต่คิดคิดคิดว่าจะเฮ็ด เขาเรียกว่าบ้านเขาเอิ้นว่าขุนกระจา <laughs> มีแต่เว้าหันบ่เฮ็ดนะเขาเอิ้นขุนวาจา เพราะฉะนั้นเฮ็ดเลยบ่ต้องไปย่านว่าเหน็ดเหนื่อย เอามาร้อยต้นมันเหลืออยู่เจ็ดสิบกว่าต้น เจ็ดสิบกว่าต้นก็เริ่มทยอยออกมากแบบนี้แล้วพี่น้องเริ่มทยอย ตามความเจริญเติบโตของแต่ละต้นบ่คือกันนะ ปลูกพร้อมกันนะมีเมื่อละ ยี่สิบต้นนี่ งามบังบ่งามบัง ไปสั่นล่ะ นะครับ <laughs> บ่เป็นหยัง จะลูกพ่อแม่เดียวกันยังบ่ทอกันเนาะ ผู้ดีผู้ชั่วผู้ให้ผู้ท่าดี เออเพราะฉะนั้น ถือว่าเป็นกลไกของธรรมชาติ เออ อยู่นี่ปลูกหลายอย่างเลยพี่น้องบ้านไรนะเล่าได้จังเอาอะโวคาโดลูกก็มาจาก เอ่อเมืองพัทยา ลูกสาวหละออกมาสิก็ต้นท่วมหัวไปคาดว่าจะได้กินหมากเราไปบ้านสวนวัชรพลโอ้โหหลาย นะครับ หลายหลากมากชนิดอยู่ ทางนั้นก็ได้ ผมต้องเรียน แต่ละเมื่อผมออกจากบ้านเลยนะเรานี่ไปบ้านสวนวัชรพลนี่ประมาณกิโลกว่าพี่น้อง กิโลกว่าหรือว่าเกือบเกือบสองกิโล ขี่รถจากนี้ไปบ้านนี้ บอกเขาบ้านนี้ก็โค้งไปทางซ้ายโค้งไปแทนทางลัดเรียบเลาะผู้เมือง แต่ละแต่ละมือ บอกไปบ่ได้ต้องไปให้น้ำต้นไม้ต้นอะไร ปลูกพืชผักคืนขั้วไว้ นะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องผู้ใดที่ คิดว่าสิปลูก เอ่อไม้ผลที่กินได้อย่าไปขึ้นยานะเอ้ยปลูก <coughs> อีสานบ้านเฮา <coughs> ไม่ได้กินดอก เขาหวังผลระยะยาวแมันบ่มีเฮาก็ อีกลูกๆหลานๆเขาก็สิสืบสานต่อเขาไป คือวางรากฐานไว้เขา เดี๋ยวนี้มันบ่ทันพอขายคนก็สั่งจองมาหลายอยู่ ตอนนี้ก็หลายพุ่นละสงกรานต์บ่อึดเด้อสงกรานต์ <laughs> มันจะได้ผลผลิตเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์บ่เกินปลายปีนี้ละ นะครับ แปลว่าปีแต่แท้มันก็เป็นไปเรื่อยๆแหละมะพร้าว จนกลัวว่าเขาจะตายให้จากมันตามที่ผมสังเกตเบิ่งอยู่ แต่ละจันแต่ละแซงมันออกมานี่ มีหน่วยพร้อม หน่วยก็ติดบังบ่ติดบัง แซงละประมาณสิบกว่าหน่วย เอาละปานนั้นที่ผ้านาลีเนาะ มันเป็นหลายอยู่แต่ว่ามาจับ สิบกว่าหน่วย <laughs> ที่เมืองว่านเขาแซ่บเรื่อยเลยพี่น้องหอมดีอยู่ น้ำหอมอยู่ห้วยของแท้อยู่ตัวนี้มาสนุก <laughs> แต่ว่านวลมันท่านหลายอย่างกีฬาก็เพราะเป็นหนังหมูให้แน่เด้เอาซ่อนขูดออกมากินได้แต่ว่าอย่าให้ถึงกับเปียกผง <laughs> ถ้าถึงกับเปียกผงน่ะก็ได้กันแล้วเขาไปเฮ็ด พวกของหวานเป็นวุ้นกะทิอะไรอย่าง เออมันแปรรูปได้หลายอย่างตัวมะพร้าวน้ำหอม นะครับ แปรรูปได้หลายอย่างที่ข้าวต้มก็ได้คือกันกับมะพร้าวบ้านเฮาน่ะมะพร้าวบ้านเฮาบ่ใครมีได้เดี๋ยวนี้ เขาจะปั๊มถิ่มเบิด จังอยู่ในบ้านบ้านผมมันปลูกไว้เก้าต้น เออมะพร้าวใหญ่บ้านเฮาโบราณสมัยก่อนขายหน่วยละห้าบาทมะพร้าวแห้ง อืม วันนี้มัน มันงำเฮี้ยน ก็เลยตัดถิ่มเบิด นะครับให้ร้านปั๊มถิ่มเบิด เขาจะว่าอย่าปลูกเบ้อบักเผาอย่าปลูกเด้อไม้ไผ่คนโบราณมานะ ขันพ่อบักเผาใหญ่มากพ่อลังนาเจ้าของมันตายออกอยู่ในบ้านผมปลูกไว้ปั๊มถิ่มมาหลายสิบปีแล้ว ยังเป็นคนโม่ไปแบบอยู่เลย มันขึ้นอยู่กับบุพกรรมของมนุษย์ดอก กัมมุนาวัตติโลโกสัตว์โลกก็ย่อมเป็นไปตามกรรมเนาะพี่น้องเนาะ อย่าไปคิดวางแผนไกลไปนั่นเอาทำปัจจุบันให้ไม่ดีที่สุด คือผมเห็นไว้ เห็นไว้ที่มันก็ได้ผลเบิดบักนาวอยู่โซนทางกาแฟเจ้าน้อยก็บ่ได้ไปซื้อกาแฟอย่างต้นหัวหัวอยู่มือแล้ว มันบ่เป็นหมัก ม่วงดอกปลูกกาแฟไว้เนาะพี่น้องเนาะบางเทียผมกับพาพี่น้องเลาะบางนี้ได้ท่านอะไรบักพร้าวกะทิก็กำลังสวมหัวสร้าง ต้องได้กินรับรองว่ามันบ่เป็นหมัน <laughs> เอ่อบักม่วงก็บ่อึดได้เดี๋ยวเริ่ม เริ่มเริ่มจะกินแล้วได้เนี่ยบักม่วง <laughs> รอบๆปีปีกายนี่มันตกราคาเลยขายกิโลสิบห้าบาท บักม่วง บักม่วงแก้ว ทุกๆสายพันธุ์แหละผมปลูกไว้ในนี่เบิดนะครับเกือบร้อยต้นไม่ได้บักม่วงเลย เพราะฉะนั้นเฮ็ดเลี้ยงกับทางพี่น้องเขาต้อง ตั้งจิตตั้งใจเฮ็ด มุ่งมั่นบ่แม่น ปลูกแล้วบ่ติดตามบ่ประเมินผลบ่เบิ่งบ่แยงมันก็มีงี้มีงี้อย่างนี้ นะครับ จังอินทผลัมอยู่ณตอนนี้ต้นเพียงข้อแล้วหรือว่าท่วมหัวยันมือแล้วก็มีรุ่นทั้งเลาะสาทั้งนี้กับ หลานชายผู้บวชเพิ่นปลูกไว้นี่ประมาณสิบต้น นะครับก็ คือว่าสิได้ ได้ผลอยู่ดอกเพราะมันงาม นะครับอยู่ทางคุณผมปลูกด้วยฝีมือผมเองนี่ประมาณสี่สิบต้น นะครับสี่สิบต้นจากตลาดนัด มองจุดบังไฟลานเลาะเมี่ยมพุ่นละตลาดนัดไม่ทั้งพุ่น ไปเอาไว้จากพุ่นนะครับใส่รถแจ้น้ำรถเข็นเท่าเนี่ยไป พ่วงมา เทียละ สองสามเจ้าพุ่นละ มันมันหนักเนี่ยพระเจ้าใส่ ตัวละแปดสิบร้อยแปดสิบบาทไม่ได้ซื้อมาพี่น้อง อินทผลัมท่านแต่ว่าพร้าวนี่ต้นละร้อย ต้นละร้อยกว่า มักเด้ตอนนั้น มันบ่ถึงสองร้อยดอกจะเป็นร้อยแปดสิบมัน เขาก็ว่าบักพร้าวก้นจีบน้ำหอมก้นจีบจีบไปด้วยล่ะแต่ว่านี่มันก็จังปืนปืนนั่นที่ต้นบางต้น ทางพุ่นไปไปเลยๆกับก้นจีบคือเขาว่ายังไม่จังได้ เอออันนี้มันก้นม้วนต้น <laughs> อืม เพราะฉะนั้น เว้าพี่น้องฟังเช้ามื้อนี้ เอ้าก็บ่ได้ว่าเว้าหลายอย่าห่างหรอกพี่น้องเอ้ยเออ งานขนาดยังมีหลายอยู่ ร้อยเข้าสุกเข้าสุกแล้วก็สิ เฮ็ดกับข้าวแล้วก็สิ เจิดไปทางบ้านสวนวัชรพล หดต้นใบต้นไหลทางพุ่นเอาเช้ามื้อนี้ก็ ขอให้พี่น้องวันที่เก้าก็ขอให้ก้าวไปกับ ช่วงปีใหม่ด้วยความเจริญรุ่งเรืองแต่ละก้าวแต่ละก้าวของพี่น้อง เช้ามื้อนี้ก็ขอ กราบขอบคุณที่ติดตามรับชมช่อง YouTube ของผม นะครับก็ให้ให้มันตรงเป้าตรงประเด็นเพื่อเป็นวิทยาทานแน่นะครับให้กำลังใจแก่พี่น้องผู้เป็นเกษตรกรอันนี้ บ้านยางคำ ตำบลยางคำอำเภอหนองเรือ จังหวัดขอนแก่นเฮาเนี่ยนะครับบ่แม่นอยู่หมู่อื่นมาไกลเด้ บ่แม่นไปถ่ายทำทางอื่นแล้วก็ เอามาเมียดมาแอมแปะแอบอ้างลงอันนี้ของผมเองหน้าผมนี่แหละ อยู่หลังหมู่สิบสาม นะครับห่างจากบ้าน ผู้ใหญ่บ้านมาประมาณห้าร้อยเมตรแม่น หมู่สิบสามนะครับเช้านี้ก็ขอกราบคุณ ขอกล่าวความว่าสวัสดีครับ